ครับผม
ครับ ครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ที่ผมเคยมาคุยไว้ตอนที่ยังลุงอยู่ฟรีดอมอ่ะที่มาคุยเรื่องอยากเข้าแก๊งอะครับ แล้วเพราะผมก็เลยไปดันอาวุธมาครับ
อืม
ใช่
มีอะไรบ้าง
มีไม้แปด dagger เอ่อ เอ็ม เค ทู บวกห้าสนับมาเชครับ
เหยียดแม่ มึงดันยังไงเนี่ย
ก็ฟาร์มบ้าครับ
ไอ้เชี่ยมึงฟาร์มได้ขนาดนี้เลยเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย
ใช่ครับ ฟาร์มประมาณสามเดือนสองสามเดือน
อ่า ไอ้เชี่ยมาโค มึงเก่งอะไร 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 มึงเนี่ยเก่งอะไรเออ
ผมรับผมรับผมรับ ผมเล่นเล่นไม้ได้อยู่ครับ แต่ว่าถามว่าเก่งไหมก็
อะไรเก่งสุด
ก็
มา
ไม้ไม้ถนัดสุดครับ
กันด้วยใครจะไปเล่นทำยากันด้วย
โอเคแป๊บนึง เฮ้ยไอ้ดรอปดรอปไอ้ดรอป ตึงๆหน่อยนะ ตึงๆหน่อยนะ มือตึงๆมานะ
อ่าใครใครเนี่ย
ไอเวทอ่ะ
พี่พี่เวทอ้าว
พัดลั่นหน่อยนะพัด
พี่เวทมาดีพี่ชายลุงถามหา
ได้ครับลุง
ไอออนไหนออนมายังไอออนไอเนวอ่ะ
พี่ไลออน
อยู่ไหม
ออนไม่อยู่เหรอ ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกขาดสองนะ ขาดสองขอตึงๆหน่อยขาดสอง ฟาร์มบ้ากูว่าไอ้เหี้ยนี่ฟาร์มกาชา ว่าแม่งฟาร์มกาชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ยากงยากันต้องมีนะไอ้เหี้ยมันยิงแบบไอ้นี่เลยนะ ดีป่ะ อ๋อโอเค ดีไหมดีไหม รู้สึกว่าดีไหม น่าจะดีแหละ
ครับ น่าจะงั้นครับ
โอเค มีอะไรก็พี่มาบอกกูแล้วกัน
ครับผม
ตกทนายแม็กไปอ่ะ
มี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 ตัวตึงมีตัวตึงมีตัวตึง จริงเดียวตัวตึง
ไอ้ฟ้ามึงนี่ยังใส่แพมเพิร์สอีกเหรอวะ
พี่จิ๋วไม่ใส่พี่
มองมึงนี่น่าถอดนานแล้วเนี่ย
เอ้ยตอนแรกผมได้อ่อนพี่จิ๋วบอกให้กลับไป
แล้วแล้วคนจำชื่อมึงได้ยังไอ้ตาจำชื่อมึงได้ยัง
ไม่ไม่รู้ว่าพี่ต๊อดจำได้ครับพี่
มึงจำไอ้ปาร์คได้มึงรู้จักไอ้ปาร์คปะ จำได้ยัง
ยังครับยัง
โอเคใส่ไปก่อน
ต้องใส่บ้านระดับ
สวย สวย
จำได้สามคนอ่ะคนชื่อซันนี่
อ๋อซันนี่ไอ้นี่
หัวเขียวเพราะมันเห็นมันอยู่ตลอดไงมันไปงัดคนเดียวมันก็ไปอย่างเงี้ย
อ๋อคนขยัน
สองคนนั้นขยันนะ
อ่าจำคนขยันได้อย่างนั้นน่ะ เอามามามา ยังไม่เริ่มเลยเฮียแฟรงค์มึงล่อมันซะแล้วเหรอ
ไอ้เกีย
นิ่มปะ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 
กากไปกากไป
นิ่มปะ
ชิกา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 ก
กากไป
ไอ้กากไปเหี้ยไฟไม่ถึงสองนาทีเลยน้อง
ไอ้ตาตาย ไอ้ตาตาย
ไอ้เหี้ย มามาโคตรตายใช่ไหม เสียงก็ไม่มีฝีมือก็ไม่มีวันนี้ไอ้เหี้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ย
นิ่ม ไป นิ่มไป นิ่มไป นิ่มไป
อีตัวชุบเอ้ย
จอก อีตัวชุบมาอีนี่ตัวชุบเลยอีนี่ตัวชุบเลยเอามาชุบดีกว่า
อีนี่
เอามาชุบเลยดีกว่าตายทุกไฟเลยมึงอ่ะ
นี่ไงอีผัวฆ่าเพื่อนอีผัวฆ่าเพื่อนอีอีอีเมียชุบ
เฮ้ยไปได้แล้ว อีนี่ตัวอีนี่อีนี่ตัวชุบเลยมาชุบทุกไฟเลยมาตาย ได้เล่นมึงไหมเนี่ยกูเห็นมันจะวิ่งเดียวเลยเนี่ย
ฟ้องผัวดิฟ้องผัว
ฟ้องผัวดิฟ้องผัวดิ
ฟ้องผัวดิฟ้องผัวดิสัตว์ ควาย
ผัวตีเพื่อนเมียชุบให้
เลลิเปอร์นะผัวมันอยู่เลลิเปอร์นะบอกก่อนนะ
ควายสัตว์
ผัวมันอยู่เลลิเปอร์นะ
โอ้โห
แล้วก็ผัว บี บี ซี ด้วย
โอ้โหสัตว์
ขยันหาผัวจริงนะมึงอะสองผัวนะ
โอ้โห ผัวมึงเยอะเนาะ
คนในแก๊งจับทำผัวมึงอะฮะไอ้สัตว์
มึง
ควาย
นี่มึงเข้าไอ้ดอกมามึงมาหาผัวเปล่าเนี่ย ฮะ
สีชมพูไหมพี่เราวันนี้
นะนอนนอนนอน
ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
นอนตายหาผัวน่ะ ไม่มีใครแลมึงหรอกตายเป็นศพอ่ะ
เฮียเอ้ย ไอ้สัส อุ้ยเฮีย เฮียได้ไงอ่ะ เฮียเฟี้ยวจัด
โดนลงนะ
โอ้ยเหี้ยนิ่มจัดกู ชุบไม่ได้ ไอ้เชี่ยหลุดจัด ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ตามึงหลุดจริงเว้ยไอ้เหี้ย ห่วย ห่วยไอ้ตาเอากูแบบ มือค้างเลยอ่ะไอ้เหี้ย
วันนี้เราโดนสีชมพูสองรอบไหม
ใช่เหรอตึงอยู่นะ
ใช่ใช่ครับมันตึงครับมันตึงมันตึง
ตายสองรอบ
ไม่ไอ้เหี้ยตอนเอากูเอาหัวเราะตลอดเลยไอ้สัตว์
อะไรลุง
ไม่มึงที่มึงบัฟ
ขอโทษครับ
มึงบัฟนั่นน่ะไอ้เหี้ย สมาธิหายเลยไอ้สัตว์เอ้ย แม่งหาจัดไอ้เหี้ย เอ้ยกูไม่ได้โจกระเป๋าก่อนนะเจอกันเดือนหน้า
ครับ
เจอกันเดือนหน้าน้องพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนนะเว้ย
เจอกันครับ
โอเคเจอกัน
เจอกันครับลุง
ครับลุง
เออว่ะกูลืมแป๊บนึงกูไปบอกมันก่อนสัตว์